เขากำลังจุดจุด
ไม่ได้แล้ว ปิดเลย เนี่ยน้องบอกให้มาเต้น ตัวนี้น้องพัตเตอร์เตรียมเซอร์ไพรส์กำลังถือเค้กมาครับ
โลหนึ่งสองครับเอ่อต่อไปเนาะอย่าขอขั้นเวลา อ่า มาอวยพรให้กับพ่อ เนาะให้กับ ลุงกับอะไรอย่างนะครับอ่าเนาะครับเอ้าเริ่มต้นแล้วนะ ช่วยกันท้องนะครับเพลง Happy birthday to you. Happy birthday to Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อีกครั้งหนึ่ง Birthday to you. ลองดังๆ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday น้อยแดง เออสุขสันต์วันเกิดเด้อน้องอ่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเนาะโชคดีมีชัยทุกท่านทุกคนนะครับ ชัยโย ชัยโย